สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับใน EP นี้นะครับแอดมินก็มีข่าวมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจให้กับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ รวมถึงตัวแอดมินเองด้วยนะครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานั้นแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยสกอร์1-0นะครับเรียกได้ว่าเกมนี้เรามีโอกาสมากแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะจบได้ เอาละครับไม่เป็นไรปล่อยความอกหักนี้ให้ผ่านไปแล้วมาเริ่มต้นใหม่ในแมตช์หน้านะครับ มาดูกันที่ข่าวแรกเลยนะครับได้รับรายงานนะครับจากเดอะเทเลกราฟสื่อดังอังกฤษเขารายงานว่าเลวี่จะใช้เกมพรีเมียร์ลีกที่สเปอร์เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแสดงจุดยืนว่าสโมสรไม่ต้องการขายเคนในตลาดซัมเมอร์นี้ โดยรายงานระบุว่าเลวี่จะนั่งคุยกับผู้บริหารฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบเผชิญหน้าระหว่างเกมพรีเมียร์ลีกที่สเปอร์เจอกับแมนซิตี้เพื่อแสดงจุดยืนว่าเขาไม่ต้องการที่จะขายเคนให้ทีมคู่แข่งทราบถึงแม้เรือใบสีฟ้าพร้อมที่จะให้ค่าตัวแพงสุดในเกาะอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับเคนก็ได้แจ้งให้กับต้นสังกัดทราบนะครับว่าต้องการย้ายทีมไปตั้งแต่จบฤดูกาลที่ผ่านมาโดยมีการเปิดเผยอีกว่ามีการตกลงด้วยวาจากับเลวี่เรื่องการย้ายทีมแล้วแต่ถึงตอนนี้ประธานสโมสรสเปอร์ก็ยืนยันที่จะไม่ต้องการขายเขาซึ่งสร้างความผิดหวังให้กับแฮร์รี่เคนเป็นอย่างมากนะครับแต่ในเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับทีมแมนซิตี้เจอกับสเปอร์นะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้ไม่เห็นชื่อเคนทั้งตัวจริงและตัวสำรองเลยนะครับเอาละครับเราก็ต้องมาติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับว่าการซื้อขายแฮร์รี่เคนจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับข่าวที่2นะครับทุ่มสุดตัวแล้วเป๊ปรับซิตี้จบไม่คมเองยกสเปอร์ทีมคุณภาพเป๊ป กัวเดียล่าผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่าลูกทีมของตนพยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายให้กับสเปอร์0-1ในเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่15ที่ผ่านมา โดยเป๊ป กัวเดียล่าเปิดใจว่าเราพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ชัยชนะเรามีเวลาอีก1สัปดาห์ที่จะให้นักเตะของทุกคนกลับมาและหวังว่าพวกเขาจะสามารถช่วยทีมได้บางครั้งเรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นเราเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายได้หลายครั้งแต่มันก็ยังไม่เป็นผลคุณคงเห็นสถิติในเกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วว่าพวกเขายังคงเหมือนเดิมพวกเขาเป็นทีมที่ดีและยากที่จะต่อกรด้วยมันไม่ใช่เรื่องง่ายในการควบคุมบอลและซอนฮงมินมีการเคลื่อนไหวได้อย่างยอดเยี่ยมในการเปลี่ยนจังหวะ รวมไปถึงการเล่นของลูคัสมูล่าที่ทำให้คุณต้องตั้งรับแบบลึกแต่เราเสียบอลง่ายๆหลายครั้งแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆแหละครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราขาดตัวหลักหลายคน ไปต่อกันที่ข่าวที่3เลยนะครับเป๊ป กัวเดียล่ากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกปากชมแจ็ค กรีลิชกองกลางคนใหม่ของทีมว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแม้จะแพ้ให้กับสเปอร์0-1ตั้งแต่เปิดซีซั่น นายใหญ่เรือกล่าวว่าเขายอดเยี่ยมมากเขาเล่นด้วยบุคลิกและสร้างโอกาส แต่น่าเสียดายที่เราไม่สามารถเอาชนะสเปอร์ได้ แต่เขาก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆในแง่ของการเล่นบอลเขาไม่เสียบอลเลยเขาอันตรายมากเมื่ออยู่ในกรอบเขตโทษและนี่ก็เป็นคำกล่าวของนายใหญ่เรือนะครับที่กล่าวชมแจ็คกรีลิชว่าเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับในกรณีของแจ็คกรีลิชที่ได้ลงครบ 90 นาที ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะไปดูข่าวที่ 4 กันต่อเลยนะครับ งานเข้าเป๊ป กุนโดกันเจ็บไหล่รอตรวจว่าหนักแค่ไหนเป๊ป กัวเดียล่านะครับก็ได้เปิดเผยข่าวร้ายหลังเกมว่าอินคายกุนโดกันมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่นะครับจากเกมที่พ่ายให้กับสเปอร์เมื่อคืนที่ผ่านมาและตอนนี้นะครับกำลังรอผลตรวจจากทีมแพทย์นะครับว่ามีอาการหนักแค่ไหน อินคายกุนโดกันนะครับ ได้รับบาดเจ็บตรงไหล่ดูเหมือนว่ามีอาการบางอย่างเกิดขึ้นบริเวณนั้นพรุ่งนี้ทีมแพทย์อาจจะมาบอกเราว่าเกิดอะไรขึ้นโอ้โหเป็นข่าวร้ายจริงๆสำหรับ Manchester City ของเรานะครับที่ขาดกองกลางตัวหลักอย่างอินคายกุนโดกันไปนะครับเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้านะครับช่วยอวยพรนะครับให้อินคายกุนโดกันนะครับไม่มีอาการบาดเจ็บที่รุนแรงนะครับแล้วก็หายกลับมาทันในเกมถัดไปนะครับมาดูข่าวที่ 5 นะครับ เกมเป็นรองเป๊ปเผยจำใจส่งเควินเดอบรอยน์แม้ยังไม่ฟิต เป๊ป กัวเดียล่าผู้จัดการทีมของ Manchester City เปิดเผยว่าเควินเดอบรอยน์กองกลางตัวเก่งของเราไม่ได้ลงซ้อมแบบเต็มรูปแบบแม้กลับมาเล่นเป็นสำรองในนัดเปิดสนามก่อนเกมนี้สื่อคาดกันว่ากองกลางชาวเบลเยียมจะไม่มีส่วนร่วมเพราะกลับมารายงานตัวช้าหลังเสร็จศึกยูโร 2020 อีกทั้งยังมีอาการบาดเจ็บ รวมถึงสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์เป๊ปเผยว่าสำหรับเควินเดอบรอยน์เราให้เขาลงเล่นได้แค่ไม่กี่นาทีเพราะเขายังไม่ได้ซ้อมแบบเต็มรูปแบบเลยเขาต้องซ้อมเขาต้องการเวลาเพิ่มเพื่อที่จะลงเต็ม 90 นาทีเนื่องจากเกรงจะเกิดปัญหาที่ข้อเท้าของเขาขายวอลเกอร์จอห์นสโตน ลาปอตและเชซุสกลับมาด้วยสภาพที่ดีมากๆและน่าจะพร้อมในเกมต่อไปข่าวที่ 6 สำหรับ EP นี้นะครับชูเนสเชื่อเรือแพ้ไก่อาการหนักแล้วเห็นชัดต้องการกองหน้าแกรมซูเนสกูรูลูกหนังคนดังเชื่อว่าความปราชัยของ Manchester City ที่มีต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นการตอกย้ำว่าทีมต้องการเซ็นสัญญากองหน้าอย่างเร่งด่วนเกมดังกล่าวเป๊ป กัวเดียล่านะครับแก้ไขปัญหาด้วยการดันเฟอร์ราน ตอเรสขึ้นไปยืนอยู่หน้าสุดแต่ไม่สามารถทำประตูช่วยให้ทีมมีคะแนนออกจากรังไก่ได้เลยผมกลับไปดูมาแล้วซิตี้ครองบอล 66% แต่ผมไม่รู้สึกเลยว่าสเปอร์ถูกกดดันหนักซูเนสนะครับได้กล่าวกับสกายสปอร์ตเพิ่มเติมว่า ซิตี้นะครับต้องการคนจบสกอร์ มันไม่ใช่เรื่องยากเหมือนสร้างจรวด พวกเขาต้องการกองหน้าที่ยิงได้ 20 ประตูต่อฤดูกาล พวกเขารอดตัวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ซิตี้อาจจะเจอแบบนี้อีกครั้งถ้ายังไม่ทำอะไรเลย ซิตี้ได้แชมป์ลีก 3 จาก 4 ปีหลังสุด พวกเขามีทีมที่ยอดเยี่ยม มีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ แต่เมื่อคุณต้องพึ่งพากุนโดกัน ซึ่งเป็นมิดฟิลด์ช่วยให้ทำประตู แต่มันก็เหมือนคุณอธิษฐานขออะไรสักอย่างให้เป็นจริง ทั้งนี้ซูเนสพูดเอาไว้ก่อนเกม และเขาเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วเคนจะย้ายออกสเปอร์ ก่อนตลาดซื้อขายจะปิดลงในอีก 2 สัปดาห์ ทั้งนี้นะครับเป๊ป กัวร์ดิโอลาก็ใช้แผนแบบ false nine จับทั้งราฮิม สเตอร์ลิง กุนโดกัน เควิน เดอบรอยน์ และเฟอร์ราน ตอเรสเล่นเป็นกองหน้าตัวหลอกนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับเอาละครับสำหรับ EP นี้นะครับก็มีข่าว 6 ข่าวนะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับสำหรับข่าวที่แอดมินได้นำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ หากมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ สามารถพูดคุยกันไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้หากแอดมินผิดพลาดประการใดนะครับแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับ EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ